ดูวัววันนี้ ไปรีบเลย เห็นแวบๆ โทษ เอามันไม่กินหญ้าขนเหรอ ฮะ วัวไม่กินหญ้าขนไง เราต้องไปเลี้ยงวัวทุกวันนะ ฝูงที่ใหญ่ ที่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับผมนะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ ไม่ปล่อยมันกินหญ้าขนนะ ไม่ได้ยิน เราก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเขาก็เลี้ยงวัว สัตว์เศรษฐกิจเห็นแล้วก็อยากจะทำวิดีโอ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนพี่น้องที่ สนใจเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับผมนะ ไม่ปล่อยกินหญ้าขนนะแถวเนี้ย ไม่ปล่อยมันกินหญ้าขน
เดี๋ยวเรื่องทอง
โอ้โหเดี๋ยวลงคลอง โอ้ลงแล้วขึ้นไม่ได้อย่างงี้เหรอ
ขึ้นยาก
ขึ้นยาก แพะแกะก็ไม่ลงเหมือนกันลงแล้วขึ้นยาก อย่าเข้าบ่อทรายเลยไง ไปแล้ว เดินเลี้ยงทุกวันนะครับ สัตว์เศรษฐกิจครับผม นี่ ถือว่าเป็นอาชีพน่าสนใจ วัวไปแล้วนะครับผมนะเราก็ดูแพะดูแกะแล้วต่อ โอ้มันไม่กินใบกระถินนะวัวเนี่ย นึกว่าจะกินกระถินไม่กินนะครับ เดี๋ยวดูแพะดูแกะแล้วต่อนะครับผม เลี้ยงวัวน้องเขาก็ ไปทุกวันนะครับสัตว์เศรษฐกิจ เจอกันก็ ทักทายนะครับผมนะทำวิดีโอเป็นแนวทาง สำหรับ พี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจเลี้ยงวัว นะครับผมนี่ แพะแกะเราปล่อยลุยออกมานะครับ กินหญ้าริมทางนะครับ หลายๆท่านบอกว่าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงง่ายไหมดูแลยากไหมก็เลี้ยงง่ายนะครับผม ดูแลง่ายเลยล่ะนะครับผม ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับ ลองโทรพูดคุยกันได้นะครับผมนะที่เบอร์โทร 0898290605 0981108296 นะครับเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจ นะครับ เมื่อกี้เจอวัว ทำวิดีโอให้เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราได้ชมกันนะครับ ดูหญ้าขนขึ้นเต็มเลยช่วงนี้หน้าฝนโอ้ เยอะมากและหญ้านะครับผม หญ้าเยอะมาก แต่แก่เรา ก็ให้ออกมากินข้างนอกมั่งนะครับผมในพื้นที่ที่ปิดมั่งนะครับผม ก็ จะได้ดูแลง่ายนะครับถือว่าสัตว์เศรษฐกิจนะครับ ถ้าออกมาพร้อมคณะมันก็กินลุยแบบนี้นะครับ กินลุยๆกันเลยนะครับเช้าๆเห็นบุ๊บปิ๊บบุ๊บปิ๊บนะครับ หญ้าท่วมหัวนะครับ หญ้าท่วมหัว ขอบคุณสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ให้เป็นประจำนะครับผม คลิปต่อไปเจอกันครับ